สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอล วันนี้จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลทีเด็ดคาราบาวคัพอังกฤษ พบกันระหว่าง อาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล เตะคืนวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย สถิติที่เคยเคยพบกันนะฮะ อาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูลได้หนึ่งนัด แล้วก็ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลได้ห้านัด เสมอกันไปสี่นัด ผลงาน สิบ นัดหลังสุดของอาร์เซนอล อาร์เซนอลทำผลงาน สิบ นัดล่าสุด ชนะ ห้า แพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับลิเวอร์พูล ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ต่อไปเป็นผลงาน สิบ นัดล่าสุดของทีมเยือนลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลทำผลงาน สิบ นัดล่าสุด ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง เสมอ สี่ นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ ต่อไปเป็นทัศนคติฟุตบอลก่อนเกมของคู่นี้นะฮะ คาราบาวคัพอังกฤษรอบสอง รอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะฮะ อาร์เซนอลเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล โดยเจ้าบ้านอาร์เซนอลภายใต้การทำทีมของมิเกลอาร์เตต้า พาทีมเอาตัวรอดมาได้ในเกมยกแรกที่เสมอกันมาแบบ no score แถมทีมยังเหลือ สิบ คนอีกด้วย ซึ่งทำให้ผลงานตลอด สาม เกมหลังสุดของพวกเขายังไม่ชนะใครเลย ส่วนฟอร์มการเล่นของทีมยังคงมีปัญหาอยู่ตามเคย ทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลภายใต้ทำการทำทีมของเจอร์เกนคล็อปยังขาดนักเตะตัวหลักที่เป็นเกมรุกตามเคย อย่างไรก็ตามมาตรฐานของผลงานก็ยังสอบผ่านอยู่เกมที่แล้วก็ชนะเบรนท์ฟอร์ด ในบ้านได้ สาม ประตูต่อศูนย์ ทำให้ สี่ เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลนั้นยังไม่แพ้ใครเลย ดูแล้วเกมนี้ลิเวอร์พูลยังคงเหนือกว่าอยู่แล้วคงบุกเก็บ สาม คะแนน ผ่านเข้ารอบมีความเป็นไปได้สูง ทีเด็ดวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลนะฮะ สกอร์ที่คาดเดาลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง สองศูนย์ ฝากกดติดตามช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับ จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลทีเด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมาก ครับผม